ผู้ตรวจราชการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ครับท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมและอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์แห่งชาติท่านผู้อำนวยการเขตอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ ประเทศไทยนะครับผู้แทนจาก หน่วยงานพันธมิตรที่ร่วมสนับสนุนโครงการสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน นะครับก็อย่างที่จริงๆทางน้องก็พูดไปนะครับว่า โครงการประกวด ซอฟต์แวร์ภาครัฐหรือเรียกว่า ผมไม่แน่ใจจะเรียกว่าเมกะเดี๋ยวมันจะเป็นเมกะบางนาดีเอาเมกาดีก็ไม่เป็นไรนะครับ คืองี้ครับ อาทิตย์ที่แล้วนะครับกสทช.ก็เพิ่ง 4G ได้ โอ้แข่งกันดุเดือดมากเลยนะครับ นะสิ่งหนึ่งที่แสดงตรงนี้คืออะไรฮะ คนไทยบ้า มือถือ เล่นมือถือมากๆนะ Facebook ประกาศผลเมื่อเดือน2เดือนที่แล้วบอกว่าคนไทยออนไลน์ วันละ30ล้านคน นะครับ นี่คืออะไรฮะ นี่คือโอกาสของภาครัฐ ที่ท่านจะใช้ประโยชน์จากสิ่งที่ประชาชนคนไทย ออกค่าเน็ตเองซื้อมือถือเองเรียนการใช้ แอปพวกนี้ แต่ท่านทราบไหมครับว่า แอปภาครัฐตอนนี้มีประมาณ110หรือ120แอปประมาณนี้นะครับนะฮะ เราสำรวจตั้งแต่ปีที่แล้วมานะครับก็เพิ่มขึ้น ปีที่แล้วเราสำรวจเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 60-70 ผ่านไปไม่ถึงปีเนี่ยขึ้นมาเป็น100เลย นะครับ แสดงว่าอะไรแสดงว่าความตื่นตัวของ ภาครัฐในการที่จะนำเสนอข้อมูล ให้กับทางประชาชนเริ่มมาถูกทางแล้ว นะครับเริ่มมาถูกทางแล้วนะครับงั้นการประกวดเมกะครั้งนี้นะครับก็ทำอย่างไรเนี่ยจะทำให้การ พัฒนาแอปภาครัฐ โดยแทนที่จะให้ภาครัฐคิดเองทำเอง คนเดียวนะครับทำอย่างไรจะให้ประชาชนมันมีส่วนร่วมทำไมจะให้นักพัฒนาเก่งๆของคนไทย นะครับโดยเฉพาะหน่วยงานที่ทำหน้าที่ในการทำให้เกิดนักพัฒนาอย่างทางซิป้าหรือซอฟต์แวร์พาร์คนะครับทำอย่างไรเนี่ยจะให้เกิดการพัฒนา mobile app ที่มันตรงใจ ให้มันเป็นแอปที่เข้าถึงได้ง่ายสะดวกใช้ นะครับ ทำอย่างไรจะให้หน่วยงานภาครัฐนะครับเข้ามามีบทบาทส่วนร่วมในการพัฒนาตรงนี้ให้ตรงขึ้นซึ่งวันนี้ผมก็คิดว่า ความแตกต่างจากเมกะปีครั้งนี้กับปีที่แล้วจะเห็นว่าเราโฟกัสมากขึ้นเรามี หน่วยงานเข้ามาร่วมกับเรา ที่เป็นเจ้าของข้อมูลเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยคือความก้าวหน้าของ งานเมกะ นะครับที่ต่างจากปีที่แล้วนะครับแล้วก็อีกอันที่เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะใหม่ก็คือเรื่องของ การพัฒนาแอปจาก Open Data นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าภายในระยะเวลา1ปีที่ทาง เราร่วมกับหน่วยงานภาครัฐนะครับนะฮะในการผลักดันการเปิดเผยข้อมูลเนี่ย ผมคิดว่าเรามาถึงจุดที่ น่าจะเห็น ทำประโยชน์จากการเปิด Data ตรงนี้ออกไปมากขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เองนะครับหน่วยงานที่เป็นพันธมิตรในการเข้ามาช่วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางด้าน SIPA นะ Software Park หรือ NECTEC นะครับก็ปีที่แล้วโอ้โหทำงานหนักกันมากนะครับเพราะว่ากว่าจะไปนั่งดูการคัดสรรของผู้ประกวดโอ้โหใช้เวลามากเหมือนกันผมก็ต้องขอขอบคุณที่ครั้งนี้ก็ไม่ถอใจยังร่วมกับเราอยู่ <laughs> นะครับอีกอันนะครับปีนี้นะครับเราก็จะได้ ต้องขอบคุณทางสำนักพระราชวังที่ช่วยในการที่ ทางสมเด็จพระเทพนะฮะท่านก็ได้ เป็นถ้วยพระราชทานด้วยทำให้ ถ้วยทำให้เมกะเนี่ยนะครับก็จะ คนที่ได้รับรางวัลก็น่า จะรู้สึก ต่างจากปีที่แล้วนะครับแล้วก็อีกเรื่องนะครับในการในเมกะปีนี้ที่แตกต่างก็คือว่า เราจะมีเรื่องของการ บ่มเพาะ นะครับบ่มเพาะทำให้การพัฒนาคือไม่ใช่การประกวด mobile app ทั่วไปก็จะส่งให้เขาไปคิดเองทำเองคุณไม่คิดอะไรเลยขอให้มาส่งนะครับแต่ปีนี้ทางหน่วยงานพันธมิตรเราก็จะช่วยบ่มเพาะจะช่วยสอนจะช่วย แนะนำวิธีการพัฒนาแอปที่มันดีมันมีประสิทธิภาพมันตรงใจมากขึ้นนะครับอันนี้เองเนี่ยที่ผมคิดว่า มองว่า MEGA2015 เนี่ยนะดีขึ้นกว่าของปีที่แล้วมาก นะครับซึ่งอย่างที่ผมเรียนก็คือว่า ถ้าเราทำคนเดียวเนี่ยไม่ได้หรอกนะครับเพราะฉะนั้นเราได้หน่วยงานพันธมิตรนะฮะซึ่งผมขอขอบคุณอีกครั้งก็คือทาง SIPA ทาง Software Park ทาง NECTEC นะครับหน่วยงานที่เข้ามาร่วมกับเราอย่างที่ผมได้กล่าวไปก็คือจะมีกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะครับต้องขอบคุณทางกรมนะครับทางสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินพอดีคุณหมอมาไม่ได้มั้งนะครับ มีบริษัท IBM นะฮะบริษัท Samsung นะครับที่เป็นภาคเอกชนที่เข้ามา ร่วมกับเราตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ รูปแบบของโครงการนะครับก็เหมือนเดิมก็คือคงแบ่งเป็น2กลุ่มก็คือกลุ่ม นิสิตนักศึกษานะฮะพัฒนาอิสระ นะครับอันนี้ก็จะเริ่ม ให้สมัครแล้วจนถึงสิ้นเดือน หน้า นะครับแล้วก็หัวข้อหลักเราก็ทำให้มันง่ายขึ้น นะครับแบ่งเป็นหัวข้อหลัก3หลัก ครั้งที่แล้วเรามีประมาณ 7-8 มันหลากหลายไปนิดนึงนะครับเราก็ปรับให้มันชัดเจนมากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีรางวัลพิเศษก็คือเอาข้อมูลจาก Open Data ที่อยู่บนเว็บไซต์ data.go.th เนี่ยนะครับเอามาต่อยอดได้ด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้มีข้อมูลประมาณ400กว่าชุดข้อมูลแล้วหนึ่งในนั้นคือข้อมูลจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐนะครับ นะท่านเชื่อไหมฮะว่า ผมไม่คิดว่าจะมีวันนี้นะที่จะมีข้อมูลจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐประกาศบนเว็บไซต์นะฮะ ก็เพิ่งรู้นะว่าโครงการภาครัฐปี มีเป็นล้านครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งว่า นะครับถ้า digital economy จะเกิดนะครับไม่ใช่เฉพาะเทคโนโลยีเท่านั้นที่จะทำให้เกิด คนไทยเราก็ต้องตื่นตัว เรื่องของการเอาข้อมูลมาใช้ เรื่องของการเอาแอปมาใช้ต่อนะครับ ระบบดีแค่ไหนนะฮะ ข้อมูลไม่ดีก็ไม่มีประโยชน์ นะครับ ข้อมูลดีแค่ไหนนะครับคนไทยไม่เรียนรู้จะเอาข้อมูลไปช่วยในการตัดสินใจอื่นๆก็ไม่มีประโยชน์ นะครับก็จะเห็นว่าทางกระทรวงที่เราจะผลักดัน digital economy เนี่ย เทคโนโลยีเป็นเพียงแค่เครื่องมือนะครับ การทำให้คนไทยได้ตื่นตัว นะครับว่า สิ่งที่มีอยู่ในมือถือท่านของท่านเนี่ยครับ มันเปลี่ยนชีวิตท่านได้ถ้าท่าน เปลี่ยนตัวเองในการจะเรียนรู้การเอาข้อมูลไปใช้ จริงๆเราใช้ข้อมูลในการดำเนินชีวิต อยู่นะฮะไม่ใช่ว่าไม่อยู่นะฮะในห้องนี้ท่านใดขับรถมาแล้วใช้ Google Map บ้างครับ ยกมือหน่อยครับ มีไหมฮะ ที่ใช้ Google Map ในการเดินทางท่าน นั่นแหละครับ นี่คือ digital economy ตัวจริงครับแต่มันมีแค่นั้นอ่ะ มันควรจะมีมากกว่านี้ไหม นะครับเป็นไปได้ไหมว่า ภาครัฐจะมีแอปอะไรใหม่ๆที่ทำให้ชีวิตเรามันดีขึ้น นะครับเป็นไปได้ไหมเราจะมีแอปสำหรับ คนใน สาขาต่างๆอาชีพต่างๆเกษตรกรกดปุ๊บ จริงๆสมัยท่านรองนายกยงยุทธนะครับท่านตอนนั้นผมก็ไปช่วยท่าน ก็มีคำขวัญตอนนั้นกำลังจะทำ mobile app นะฮะ ท่านใช้คำว่ากดดูรู้ทันผมชอบมากเลย นะครับเดี๋ยวผมอาจจะไปขออนุญาตอาจารย์ยงยุทธท่านรองนายกยงยุทธว่า เอาอันนี้มาใช้ได้ไหมนะครับแต่คำถามคือว่ากดดูรู้ทันอะไรอ่ะ ถูกไหมฮะนั่นคือโจทย์ ที่การประกวดเนี่ย เราต้องทำให้เกิดอาการที่ว่า เรามาช่วยกันออกไอเดีย นะครับเสนอความคิดใหม่ๆนะครับถ้าเราจะเปลี่ยนประเทศเราจะปฏิรูปประเทศ นะครับไม่ใช่ให้แค่โกนคมไม่คนแค่กลุ่ม200 300คนมานั่งคิดมันต้องเป็นพวกเราทั้ง60ล้าน70ล้านคนช่วยกัน คำถามคือจะทำให้6คน60ล้านยิงไม่ถึง60ล้านที่ออนไลน์เอา30ล้าน40ล้านคน ช่วยกันออกความคิดในงานที่จะเปลี่ยนประเทศ แน่นอนครับถ้าท่านไปถามเอาถามสมมติว่าผมเองไปถามแม่ยายผมเนี่ยจริงๆอาจจะลองไปถามแกดู อยากจะเปลี่ยนประเทศคุณแม่ แม่ยายท่านก็ใช้มือถือเนี่ยจะอยากอะไรเนี่ยนี่เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ทางสำนักงานเนี่ยเราอยากจะให้เกิด อาการแบบนี้ นะครับเพราะงั้น digital economy ขับเคลื่อนเฉพาะภาครัฐไม่ได้นะฮะต้องเอาภาคเอกชนภาคประชาชนมามีส่วนร่วมทำให้เกิดได้ นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เพื่อให้ท่านมองเห็นภาพว่าไอ้ mobile ไอ้ MEGA 2015เนี่ยจริงๆเบื้องหลังมันคือการสร้าง awareness ของประชาชนของนักพัฒนา โดยเอาโจทย์ประเทศจากภาครัฐนี่เป็นหลัก ว่าจะทำอะไร นะครับถ้าท่านไม่ทำอย่างนี้นะฮะให้หน่วยงานไปคิดเองทำเองเราก็จะมี mobile app ที่ให้ข้อมูลประชาสัมพันธ์อีกแล้วซึ่ง ถามตัวท่านเองเนี่ยท่านอยากจะรู้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับภาครัฐเราไม่ต้องการรู้ข้อมูลประชาสัมพันธ์มากเท่าไหร่หรอกถ้าเราไม่ได้อยู่ใน field นั้นนึกออกไหมฮะ แต่ประเด็นคืออะไรล่ะ นั่นคือโจทย์ที่เราต้องตีให้แตกนะครับ ผมชอบหนึ่งที่ เมื่อกี้ผมไปพูดอีกห้องข้างๆเนี่ย เขาให้ไปพูดว่า digital economy คืออะไร ผมก็ไม่พูดมากละผมแค่ยกประโยคเดียวทำไงก็ได้ให้คนไทยใช้ไอทีอย่างมีสาระ แค่นั้นเองครับ เพราะทุกวันนี้ <laughs> เราไม่ค่อยมีสาระนะครับแต่คำถามว่าจะให้ใช้อย่างมีสาระ คืออะไรนั่นคือโจทย์ต้องละเอียดแต่นะครับเพราะฉะนั้น เมกะก็จะเป็นอีก ความพยายามอันหนึ่งที่จะทำให้เกิดตรงนั้น ทำยังไงจะใช้ข้อมูลอย่างมีสาระ นะครับออกมาในรูปแบบของแอปอะไรนะครับก็ สิ่งหนึ่งที่เรา ได้จาก จากจวนเมกาของปีที่แล้วคือ ผู้ที่ชนะเลิศจากการประกวดครั้งที่แล้วเนี่ยก็นำมาต่อยอด เป็น mobile app ที่กำลังจะเปิดตัวเดือนหน้า นะครับอันนั้นก็เพื่อให้มองเห็นภาพว่า ผู้ที่เข้ามาร่วมประกวดตรงนี้นะครับนะถ้าท่านมีความรู้ความสามารถดีเนี่ยนะครับเราก็จะส่งเสริมท่านให้ ดีขึ้นนะครับก็สรุปแล้วก็คือว่า ปีนี้นะครับงาน จะดีขึ้นนะครับงานจะหลาก โฟกัสมากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการกิจกรรมที่ดีขึ้นกว่าปีที่แล้ว นะครับแล้วผมก็หวังว่าเราคงได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานพันธมิตรเรา สำหรับปีหน้านะครับแล้วก็คิดว่าปีหน้าเนี่ยน่าจะมีหน่วยงานที่เหมือนกับทาง สำนักงานอะไรนะเดี๋ยวนะของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะหรือสถาบันการแพทย์นะฮะ มีหน่วยงานเข้ามาร่วมกับเรามากขึ้น นะครับก็ ขอบคุณครับอันนี้ก็คือที่มาที่ไปของโครงการแล้วก็ เดี๋ยวส่งต่อให้น้องกันขอบคุณครับ
เรียนท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ผู้อำนวยการสำนักงานอิเล็กทรอนิกส์ท่านแขกผู้มีเกียรติแล้วก็สื่อครับ ผม คิดว่างานในเรื่องของการประกวด Mobile Application อย่างนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ แต่ว่า ถ้าเราจะมองไปในบริบทที่กว้างกว่านั้นเนี่ยคงต้องถามคำถามว่าทำอะไรถึงต้องมี Application เหล่านี้เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนนะครับ ถ้าเราดูในเรื่องของเศรษฐกิจการเมืองเมื่อประมาณสัก3 ทศวรรษที่ผ่านมานะฮะจะพบว่าในยุค 80 เนี่ย เป็นยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงในระดับโลกสูงมากเลย ตั้งแต่เริ่มจากเทคโนโลยีพาราป้าดาวเทียมขึ้นไป ทำให้โซเวียตและจีนซึ่งเป็นอีกขั้วโลกหนึ่งนั้นเนี่ยเกิดความหวั่นไหวนะครับ เพราะว่าทราบข้อมูล ความเป็นไปของโลกทั้งหมดซึ่งเมื่อก่อนนี้เป็นม่านไผ่ม่านไม้ไผ่กับม่านเหล็กนะครับ เพราะฉะนั้นจีนนั้นเปลี่ยนแปลงไปก่อนหน้านั้น 1978 นะครับ คือแน่ใจว่าจะเป็นระบบเศรษฐกิจแบบเสรี แต่การเมืองเนี่ยยังควบคุมอยู่ แต่สหภาพโซเวียตนั้นเนี่ยจะเป็นหัวหอกสำคัญของฝั่ง โลกอีกโลกหนึ่งนั้นเนี่ย ยังไม่แน่นอนนะครับ แต่รู้ดีว่าจีนนั้นได้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว ถ้าหากไม่เปลี่ยนแปลงประเทศแล้วเนี่ยในที่สุดแล้วเนี่ยประชาชนก็ต้องเปลี่ยนพรรคคอมมิวนิสต์ซึ่งไม่สามารถจะครองอำนาจได้นะครับ ก็เริ่มมีนโยบายที่เรียกว่า เปเรสตรอยกาที่คงจำได้นะครับ แล้วมาถึงยุคกอร์บาเชฟเนี่ยก็ เปิดประเทศอย่างกว้างขวางด้วยการเปลี่ยนประเทศจาก ระบบคอมมิวนิสต์เป็นทุนนิยมข้ามวันนั่นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดตามมาก็เกิดการประท้วงกันอย่างกว้างขวางนะครับ 1989 ถึง 1991 นั้นเนี่ยเกิดการประท้วงกันในสหภาพโซเวียตจนกระทั่งในที่สุดสหภาพโซเวียตก็ล่มสลายไป จากอาณาจักร 10 15 ประเทศนะครับ ก็กลายเป็นประเทศรัสเซีย อาร์เมเนีย จอร์เจีย ไบโลรัสเซีย กาคิสถาน ตรงนี้แหละครับคือจุดเปลี่ยนของโลกโดยแท้เลย เพราะว่า มันแสดงให้เห็นว่าโลกทุนนิยมนั้นเนี่ยเป็นโลกที่มีคนปรารถนามากกว่า ทั้งโลกก็มีเหลือแต่เพียงคิวบากับเกาหลีเหนือเท่านั้นเองที่เป็นคอมมิวนิสต์ ที่เหลือนั้นเป็นทุนนิยมหมด อันนี้ไอ้ทุนนิยมเนี่ยมันมีหัวใจสำคัญก็คือว่ามันต้องตอบรับต่อความต้องการของผู้บริโภค ใครจะรวยได้ก็ต้องอยู่ภายใต้ ความเปลี่ยนแปลงของผู้บริโภคเอาใจผู้บริโภค บังเอิญผู้บริโภคกับประชาชนเนี่ยเป็นคนคนเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อชื่นชมบูชาผู้บริโภคก็จำเป็นต้องชื่นชมบูชา ประชาชนด้วยอันนี้คือต้นเหตุที่มาของ People Center Phenomenon ที่เกิดขึ้นในโลกของเรานะครับ เมื่อเกิด People Center ขึ้นมาเทคโนโลยีมันพัฒนาขึ้นมาทั้ง Optic Fiber ทั้ง Satellite ทั้งหลายตามมา สิ่งที่เราเกิดเห็นก็คือ Application นี่แหละครับ ในความเห็นผมนะครับ นี่คือที่มาของทำไมถึงต้องมีบริการให้ประชาชนสามารถที่จะเข้าถึงได้ในรูปแบบต่างๆ รวมทั้ง Application ด้วยนะครับ อันนี้เป็นประเด็นที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญ ประเด็นที่ 2 อยากกล่าวถึงก็คือว่ารัฐบาล ได้เปิดโอกาสให้แล้วในเรื่อง Open Data นะครับ พวกเราได้ไปดูงานที่ประเทศอังกฤษ ไปดูที่ไอร์แลนด์เกี่ยวกับ Open Data ซึ่งเป็นประเทศที่เปิดเผยกว้างขวางมาก รัฐมนตรีอังกฤษก็ลาออกไปหลายคนนะครับจาก Open Data นั้น เมื่อกลับมาผมก็เขียนบทความลง แล้วก็ทางพวกเราก็ผลักดันต่อสู้กันนะครับ ในกรรมการ ของต่อต้านทุจริตแห่งชาติและในที่สุดนั้นเนี่ยก็สามารถผลักดันนะครับโน้มน้าวให้ทางรัฐบาลนั้นเห็นชอบที่จะเปิด Open Data ขึ้นมาเหมือนที่คุณศักดิ์พูดไปแล้วขณะนี้มี ข้อมูลเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างของรัฐเต็มไปหมดเลยนะครับ มากอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย ผมท้าได้เลยว่าในอาเซียนด้วยกันไม่มีใครที่มากเท่ากับประเทศไทยในขณะนี้นะครับ แต่ปัญหามันก็คือว่า จะหาประโยชน์อย่างไรจาก Open Data เหล่านี้ได้ขึ้นมาถ้าเรามีแต่ Open Data อย่างเดียวนะครับเราไม่มีการวิเคราะห์ไม่มี Data Mining หาข้อมูลจาก Data ที่ Open เหล่านั้นเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะรู้ความจริงได้ว่าภาษีอากรของเราที่ถูกใช้ไปนั้นเนี่ยเงินที่นำมา จ่ายเป็นเงินเดือนของข้าราชการนั้นเนี่ยมันเกิดประสิทธิภาพกับเรามากน้อยแค่ไหนนะครับ ที่เขาเรียกว่า efficacy ของ money เนี่ยเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าใส่เข้าไป10 บาทแล้วเนี่ยเราได้ประโยชน์กลับมามากน้อยแค่ไหน โอกาสนี้เป็นโอกาสทองนะครับ ถึงผมอยากกล่าวถึงประเด็นที่2ที่พูดถึงเนี่ยก็คือว่า ถ้ามี Application เนี่ยที่เกี่ยวพันกับการหาประโยชน์จาก Open Data ได้นี่จะเป็นประโยชน์มหาศาลนะครับขณะนี้ที่ห้องถัดไปเนี่ยก็สัมมนาเรื่อง Open Data กับ Digital Economy ของมจธ.ธนบุรีนะครับ และสิ่งที่สำคัญที่เกิดขึ้นก็คือว่าถ้ามี Application สักอันหนึ่งที่บอกได้ว่าจังหวัดกอไก่เนี่ยกดเข้าไปปั๊บบอกได้เลยว่าในปีนั้นเนี่ย งบประมาณจากจังหวัดจากองค์กร กรมทั้งหลายนั้นเข้าไปลงเข้าไปอยู่ใน จังหวัดนั้นมากน้อยแค่ไหน ที่สำนักงบประมาณมีนะครับแต่ยังไม่ได้สมบูรณ์ถ้าเรารู้ได้ว่าในจังหวัดนั้นเนี่ยงบประมาณเข้าไปมากน้อยแค่ไหนแบ่งตาม sector ต่างๆอย่างไรบ้าง โครงการใหญ่ๆมีโครงกี่โครงการบ้างและโครงการใหญ่ๆนั้นใครเป็นคนได้ ประมูลไป ในราคาเท่าไหร่ และมีกี่เจ้านะครับอาจจะเห็นเพียงเจ้าเดียวก็ได้ในจังหวัดหนึ่งนะอันนั้นก็สามารถที่จะสืบสานต่อไปได้ ถ้าหากไม่สืบสานต่อไปมันก็มีประโยชน์นะครับ เพราะฉะนั้น Application ในเรื่องของการติดตาม งบประมาณของภาครัฐในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างในเรื่องของประโยชน์ที่ประชาชนได้รับนะครับผมว่าเป็น Application ที่ทำได้มากมายมหาศาล และจะช่วยมากในเรื่องการปราบปรามคอร์รัปชันของบ้านเรานะครับ ถ้าบ้านเราไม่มีการปราบปรามคอร์รัปชันไม่ทำกันจริงจังแล้วเนี่ยผมคิดว่าคงสูญเสียทั้งงบประมาณแล้วก็ประเทศเราก็คงจะมีปัญหามากในอนาคตนะครับรวมทั้ง จริยธรรมคนในประเทศด้วยรวมถึงเงินทองที่ต้องเสียไปโดยไร้ประโยชน์ด้วยจำนวนมากมายในแต่ละปี โอกาสทองมาอยู่แล้วนะครับข้อมูลขณะนี้อยู่แล้วเหลือเพียงแต่ Application เท่านั้นเอง รับใช้ประชาชนนั้นรับใช้ได้หลายอย่างครับรับใช้โดยตรงด้วยการ ร้องเรียนก็เป็นอย่างหนึ่งแต่การรับใช้ประชาชนด้วยการ หาความจริงให้เกิดขึ้นนะครับ ดูประสิทธิภาพของการใช้เงินของภาครัฐ รวมถึงเรื่องของการใช้จ่ายเงินของภาครัฐอันนั้นก็เป็นการช่วยประชาชนที่สำคัญมากๆอีก Application หนึ่งในความเห็นผมที่จะเป็นประโยชน์ก็คือเรื่องของความเป็นพลเมืองครับ ประเทศไทยนั้นไม่ว่าจะเขียนรัฐธรรมนูญกี่มาตราเขียนยังไงก็แล้วแต่ถ้าประชาชนไม่เป็น มีความเป็นพลเมืองแล้วเนี่ยปัญหาเกิดขึ้นแน่นอน ความเป็นพลเมืองก็หมายความถึงความเข้าใจความแตกต่าง ความเคารพความแตกต่าง การยอมรับความแตกต่างนะครับ การทำหน้าที่ตามระบอบประชาธิปไตย สิทธิเสรีภาพคนอื่นต้องเคารพด้วย ผมคิดว่ามี Application หลายอย่างที่จะสอนเรื่องเหล่านี้ได้ เป็นกติกาที่อธิบายได้ มีสถานการณ์ให้ตัดสินใจได้ เป็นเกมให้คนเล่นได้ด้วยว่า คนที่เป็นมีความเป็นพลเมืองนั้นเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างในสถานการณ์ ผมเห็นขณะนี้ สนามบินก็เต็มไปหมดแน่นไปหมดนะครับ แต่ผมเห็นคนที่ขาดความเป็นพลเมืองมีสูงมากเลย ที่นั่งก็มีจำกัดนะครับ แต่กระเป๋านั้นต้องวางในกระเป๋าข้างๆ ผมไม่เข้าใจว่ากระเป๋าวางบนพื้นแล้วมันจะระเบิดขึ้นมาได้ไง คนก็ยืนครึ่งหนึ่งไม่ได้มีเก้าอี้นั่งนะครับ เพราะคนจำนวนมากเอา ถุงวางบนเก้าอี้ อันนั้นคือขาดความเป็นพลเมืองอย่างแท้จริง จอดรถเอาเก้าอี้มาตั้งหน้าบ้านทั้งที่ผมก็จ่ายภาษีเท่ากับ บ้านเขาเหมือนกัน อันนี้ก็ขาดความเป็นพลเมืองเหมือนกัน ผมว่าสถานการณ์ต่างๆที่สอนให้คนเข้าใจอย่างนี้เป็นเกมสำหรับเด็กชั้นประถมมัธยมเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าเป็น Application ที่น่าสนใจมาก นอกเหนือจากข้อมูลต่างๆในการร้องเรียนแล้ว ถ้าดูที่อังกฤษนะครับ ที่ไอร์แลนด์หรือว่าที่บางประเทศแล้วจะเข้าใจได้ว่ามี Application ในเรื่องของการ เอาข้อมูลที่ processable นะครับ ที่ให้มาไม่ใช่เป็นกล่องกระดาษ แต่ว่าเป็น soft file เหล่านี้เป็นดิจิทัลในที่สามารถที่จะ process ต่อไปได้ ผมเชื่อได้ว่าจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศอย่างมากนะครับ ในประเด็นสุดท้ายของผมก็คือว่าเราคงต้องพูดถึงพระมหากรุณาธิคุณนะครับของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ ท่านทรงพระราชทานถ้วยรางวัลเพื่อทำให้ MEGA2015 ของเรานั้นเนี่ยเป็นการแข่งขันที่ มีเกียรตินะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำให้เห็นได้ว่าเอาไปต่อยอดได้เหมือนของ G-News ที่เราเห็น ที่เอาไปทำได้จริงๆของภาครัฐนะครับ และผมคิดว่าถ้าเราไม่ได้รับความร่วมมือจากหลายหน่วยงานด้วยกันเนี่ยงานนี้ก็คงสำเร็จไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็ขอขอบคุณทั้ง สำนักราชเลขาธิการนะครับและงานส่งเสริมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์แห่งชาติ ซิป้านะครับ แล้วก็ ซอฟต์แวร์พาร์คศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาตินะครับ เทคนิคนะครับ และก็กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ บริษัท IBM ประเทศไทย ไทยซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์จำกัดนะครับ หน้าที่นี้คุณศักดิ์ควรได้เป็นคนกล่าวนะครับ แต่ว่าผมกล่าวแทนว่าเราอยู่กันอย่าง กันเองนะครับ และที่สำคัญที่สุดคือพวกท่านที่มาร่วมงานวันนี้นะครับ แล้วก็ช่วยกระจายข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องการแข่งขันครั้งนี้ไปถึงทุกคนด้วย เพราะว่าถ้ามีคนร่วมมากเท่าไหร่ มีไอเดียมากเท่าไหร่นั้น ก็สามารถทำให้เราได้ประโยชน์มากขึ้นนะครับ และผมเชื่อว่าสิ่งดีๆนั้นยังมีอีกมากมาย อยู่รออยู่ข้างหน้านะครับ ไม่มีอะไรที่ยิ่งใหญ่เท่ากับความคิดริเริ่มของคนครับ ถ้าเราเปิดกว้างความคิดของคนนั้น เราจะได้อะไรต่างๆ มากมาย และผมเชื่อว่าคนไทยก็มีความคิดริเริ่มมากมาย พร้อมที่จะผลิต innovation ให้พวกเราทุกคนได้ใช้ประโยชน์ และก็ สามารถที่จะมั่นใจได้ว่า สิ่งที่รัฐทำให้เรานั้นเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ และมีสิ่งที่ภาครัฐสามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อีกมากมายครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ ขอบคุณครับ
เรียนท่านประธานกรรมการ บริหารสำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์นะคะท่านผู้อำนวยการสำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมอุตสาหกรรม ซอฟต์แวร์แห่งชาตินะคะท่านผู้อำนวยการเขตอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ประเทศไทยแล้วก็ผู้แทนจากหน่วยงานพันธมิตรที่ร่วมสนับสนุนโครงการนะคะท่านสื่อมวลชนและแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ในโครงการประกวดผลงานนวัตกรรมการพัฒนา Mobile Application ของภาครัฐเพื่อชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี 2558 หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า MEGA2015 เนี่ยค่ะ ซึ่งจัดโดยสำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์หรือ EGA นะคะก็ถือว่าเป็นการประกวดการสร้าง Application ภาครัฐที่ ใหญ่ที่สุดของประเทศนะคะแล้วก็เป็นรางวัลที่ทรงคุณค่าที่สุดที่เป็นโอกาสให้นักพัฒนาซอฟต์แวร์ทั้งมือใหม่และก็มืออาชีพที่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะคะ เนื่องจากได้การได้รับพระราชทานถ้วยรางวัลจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งถือเป็นปีแรกนะคะแล้วก็จะเป็นรางวัลที่สนับสนุนให้เกิดการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆนะคะจากแนวคิดที่จะให้ประชาชนได้รับประโยชน์จากบริการภาครัฐมากที่สุดจริงๆแล้วตามที่ทั้งท่านอาจารย์ดร.ศักดิ์แล้วก็อาจารย์ท่านวรากรนะคะได้เน้นย้ำแล้วว่าหลักการเบื้องหลังของการที่มี Mobile Application ภาครัฐที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องการให้มี Transparency นะคะสนับสนุนความโปร่งใสซึ่งเป็นปีแรกที่ได้มีการนำชุดข้อมูลภาครัฐในกรอบของ data.go.th นะคะท่านหาข้อมูลจากเว็บไซต์นี้แต่ว่าหลักการก็คือ Open Data มันแสดงถึง Open Government ความโปร่งใสของภาครัฐนะคะก็ให้เอาข้อมูลจากภาครัฐที่มีให้บริการอยู่เนี่ยมาต่อยอดเป็นพัฒนาเป็น Application ซึ่งจะทำให้เกิดการยอมรับในบริการของภาครัฐทั้งในระดับประเทศและระดับสากลนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ก็อยากย้ำแล้วก็ต้องถือว่าเป็นโอกาสดี อย่างยิ่งเลยที่ได้มีโอกาสเอาข้อมูลของภาครัฐซึ่งก็เกิดขึ้นมาจากการใช้เงินภาษีของประชาชนนี่แหละเอามาเพื่อให้เห็นถึง ในส่วนของ Mobile App เนี่ยจะเป็นเครื่องมือที่ทำให้ข้อมูลของภาครัฐได้นำสู่ไปถึงมือของ Public หรือว่าประชาชนแล้วก็ยังเป็นช่องทางเปิดโอกาสให้ประชาชนเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการภาครัฐด้วยซึ่งก็ไปตอบโจทย์เรื่องของ transparency แล้วก็เรื่องของ public participation เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นหลักการที่สำคัญของ Open Government แล้วก็เป็นหลักการสากลด้วยก็ต้องถือว่าเป็นโอกาสอย่างดียิ่งเลยนะคะที่ให้เอาเรื่องของ Open Data มาใช้ประกอบกับการทำ Mobile Application นะคะเพราะฉะนั้นในการประกวด MEGA ที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะคะก็ถือว่า การประกวดเนี่ยต้องให้เห็นเหล่านักพัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ยสามารถเชื่อมโยงข้อมูลภาครัฐนะคะที่สำคัญจากหน่วยงานต่างๆมาพัฒนาเป็น mobile Application ใหม่ๆก็คือการที่จะบูรณาการหรือว่า integrate ข้อมูลข้ามหน่วยงานนะคะซึ่งก็ทำลายขอบเขตเดิมที่หน่วยงานของภาครัฐจะพัฒนา Application อยู่บนพื้นฐานข้อมูลของหน่วยงานตนเองอย่างเดียวนะคะในการบูรณาการข้อมูลข้ามหน่วยงานนี่ก็จะสร้างประโยชน์ในการบริการใหม่ๆให้กับประชาชนเป็นอย่างมากนะคะเพราะฉะนั้นนักพัฒนาซอฟต์แวร์ที่เข้าประกวดเนี่ยต้องรู้จักการที่จะ collaboration ข้อมูลหรือว่าบูรณาการข้อมูลของภาครัฐเนี่ยให้เกิดเป็นบริการใหม่ๆแล้วก็สร้างความร่วมมือกันทุกภาคส่วนระหว่างภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนและก็สถาบันการศึกษาซึ่งถือว่าเป็นมิติใหม่ในการทำงานร่วมกันนะคะ ก็สิ่งที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งก็คือว่าในแต่ละหมวดของการแข่งขันเนี่ยยังแบ่งรางวัลเป็นประเภทสุดยอดแนวคิดแล้วก็เรื่องของสุดยอดนวัตกรรมซึ่งวันนี้เราจะคุ้นเคยกับการพัฒนา Mobile Application กันมากแล้วนะคะและก็เห็นทิศทางว่าบริการภาครัฐควรจะไปอยู่บนอุปกรณ์เคลื่อนที่ต่างๆอย่างไรนะคะแนวโน้มก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมากเพราะฉะนั้นก็ในโอกาสข้างหน้าเนี่ยนะคะคาดการณ์กันว่าเนี่ยอุปกรณ์พวก wearable นะคะอุปกรณ์สวมใส่เนี่ยก็ทางอิเล็กทรอนิกส์ก็จะเป็นอย่างเช่นนาฬิกาแว่นตานะคะจะเป็นอุปกรณ์ที่มาสื่อสารหลักแทนมือถือนะคะเทคโนโลยีพวก ปัญญาประดิษฐ์นะคะ AI ก็จะมีความฉลาดจนเราไม่ต้องพกพาอุปกรณ์มากชนิดติดตัวนะคะมีการใช้เทคโนโลยีอย่างเช่น IoT Internet of Things ที่ connect เชื่อมโยงอุปกรณ์ เข้าด้วยกันเนี่ยก็ทำให้อุปกรณ์นี้สามารถเชื่อมโยงถึงกันได้แล้วก็สั่งการถ่ายโอนข้อมูลแล้วก็ใช้ประโยชน์ผ่านอุปกรณ์พกพาต่างๆได้นะคะ แม้ว่าการเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ การนำสินค้าเข้าสู่ตลาดก็สำคัญนะคะก็ขึ้นอยู่กับเป็นเรื่องของเหลื่อมเวลากันก็อาจจะไม่สามารถจะกล่าวได้ว่าเวลาใดจะเป็นเวลาที่สำเร็จแต่สิ่งที่เราอยากจะเห็นก็คือว่าไม่ใช่แค่นวัตกรรมหรือว่าแนวคิดของเอกชนเท่านั้นที่จะถูกผลิตแล้วก็แข่งขันในตลาดเมกะนะคะ โครงการเมกะก็อยากจะเป็นตัวจุดประกายให้มีนวัตกรรมหรือแนวคิดการบริการภาครัฐใหม่ๆที่มีการคิดค้นแล้วก็สุดท้ายสามารถนำส่งไปสู่ตลาดถึงมือผู้บริโภคหรือว่าประชาชนได้นะคะไม่ใช่เป็นการวิจัยแล้วก็เก็บไว้บนหิ้งแล้วใช้กันเองเฉพาะหน่วยงานนะคะเพราะฉะนั้นการผลักดันแนวคิดเช่นนี้ต้องใช้แรงผลักที่สูงมากแล้วก็ต้องผลักให้ข้อมูลภาครัฐเนี่ยได้มีการถูกนำไปใช้เผยแพร่สู่ทางภาคสาธารณะนะคะผลักให้ทางภาคเอกชนเนี่ยเข้ามาช่วยกันคิดค้นแนวคิดบริการแล้วก็สร้างนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อให้ผลงานได้รับการยอมรับจากภาคประชาชนหรือว่าผู้บริโภคนะคะสิ่งที่ทั้งกระทรวง ICT เองทางหน่วยงาน EGA เองแล้วก็หน่วยงานพันธมิตรคาดหวังก็คือว่าจะมีบริการแล้วก็นวัตกรรมใหม่ๆของภาครัฐเกิดขึ้นในเวทีประกวดนะคะแล้วก็ถูกพิสูจน์ว่าผลงานเหล่านั้นได้ใช้งานจริงพวกเราก็พร้อมจะสนับสนุนให้ผลงานเหล่านั้นประสบความสำเร็จแล้วก็พร้อมที่จะเผยแพร่ให้ประชาชนได้ใช้งานนะคะเพื่อให้ประชาชนได้เข้าสู่ยุคเศรษฐกิจดิจิทัลอย่าง smart นะคะแล้วก็ผลักดันให้บริการของภาครัฐดีขึ้นสะดวกขึ้นแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะคะ สุดท้ายในการ แข่งขัน MEGA2015 ในปีนี้ก็พิเศษก็คือได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะพระราชทานรางวัลอันทรงเกียรตินะคะข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายก็ล้วนซาบซึ้งสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นที่ตลอดระยะเวลาอันยาวนานพระองค์ได้ให้ความสนใจสนพระทัยในด้าน ICT อย่างมากนะคะแล้วก็ทรงสนับสนุนให้ ICT เนี่ยได้ขับเคลื่อนประเทศมาโดยตลอดด้วยเหตุนี้พระองค์จึงทรงเป็นเจ้าฟ้า IT ที่ ทรงสถิตแนบแน่นอยู่ในดวงใจของปวงประชาชนตลอดกาลนะคะก็ขอบคุณค่ะ